หุ้นในแต่ละภูมิภาคตอนนี้เองอาจจะเบาบางนะคะเนื่องจากว่าหลายๆตลาดก็จะปิดทำการซื้อขายเนื่องจากว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะซึ่งตลาดหุ้นของสหรัฐนะคะในวันนี้จะปิดนะคะครึ่งวันนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะปิดเต็มวันค่ะแล้วเรามาติดตามกันต่อนะคะกับความเคลื่อนไหวในช่วงของ ASEAN UPDATE ค่ะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะมีการรวมตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้เราไปติดตามกันว่าในมุมมองของภาคเอกชนนะคะว่าความพร้อมของไทยในการก้าวรวมเป็น เอ อี ซี นั้นจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในช่วงนี้เองเรามาพูดคุยกันค่ะกับคุณอรินทร์ จิราจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับพวกเราแล้วสวัสดีค่ะคุณอรินทร์คะ
สวัสดีครับคุณกมลชนกสวัสดีครับแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมีการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการตรงนี้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีมุมมองว่าไทยนั้นมีความพร้อมในด้านต่างๆมากน้อยแค่ไหนคะณขณะนี้
ผมผมคิดว่าเราเราก็พร้อมในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น ผมคิดว่าทุกประเทศก็ประมาณแบบนี้ แต่ว่าประเทศไทยอาจจะเหนือกว่าหลายประเทศหน่อย แต่ว่ามันก็ต้องมีการ มาลงมาช่วยกันเพื่อทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปได้ตามเป้าหมายที่ผู้นำได้มีการมีข้อผูกมัดแล้วก็ตกลงกันว่าจะให้ประชาคมอาเซียนประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเจริญเติบโตไป
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมคิดว่าเรื่องช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นี่มันก็ก็ต้องทำต่อไป แต่ผมคิดว่าพวก เอส เอ็ม อี ก็ต้องช่วยตัวเองด้วย นะฮะและที่สำคัญผมคิดว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าเข้ามาในระบบมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยอย่างที่ทางทางภาครัฐของประเทศไทยเนี่ย พยายามจะช่วยเหลือเนี่ยถ้ามาลงทะเบียนก็ก็ก็คงจะได้รับการช่วยเหลือได้ง่ายกว่าถ้าไม่มาลงทะเบียนเลยอันนี้ภาครัฐไม่ทราบจะไปช่วยเราอย่างไร ทางสภาอุตสาหกรรมก็ทางสภาอุตสาหกรรมก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้ให้ให้เป็นผลสำเร็จนะครับ
ตรงนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองมีมุมมองว่าประเทศไทยมีตรงไหนที่ควรจะเร่งแก้ไขเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ผมเอ่อเรื่องนี้ผมคิดว่าเราเราน่าจะดูที่ การบริหารจัดการ การค้าชายแดน
ค่ะ
นะ เวลานี้เนี่ยผมคิดว่าเรายังไม่มีคอมมิตี้ที่มาดูแลเรื่องปัญหาการค้าชายแดน มาช่วยมาช่วยแก้ปัญหา อย่างเช่น เรื่อง เรื่องตมเรื่องศุลกากรเรื่องคมนาคมที่น่าจะเป็นอยู่ในที่จุดเดียวแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคอมมิตี้เนี้ย มาช่วยแก้ปัญหาเราจะได้ เดินตามอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโรดแมพของ ทางทางผู้นำอาเซียนก็คือเรื่องอาเซียน connectivity อาเซียนเชื่อมโยง จะได้ไปได้ดีถ้า Border Trade เนี่ยมี committee ที่มาดู issue ต่างๆนะแก้ปัญหาต่างๆจะทำให้การค้าการบริการการลงทุนเนี่ยไปได้ดีกว่านี้เยอะ
ค่ะ
ผมคิดว่าราวนี้เรายังมีปัญหาตรงนี้อยู่
ค่ะ
ในในแต่ละประเทศควรจะมี committee อันนี้แล้ว ทั้งหมดอาเซียนเนี่ยก็ควรจะมี committee อันนี้มาดูเรื่องปัญหา เกี่ยวกับเรื่องชายแดน
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเวลานี้ประเทศไทยเราต้องการจะเป็นฮับของอาเซียน ซึ่งในพื้นแผ่นดินนี่เราก็อยู่ตรงกลางเป็น
ค่ะ
ภูมิศาสตร์ที่ภูมิภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดอะอยู่อยู่อยู่ในตรงกลางเนี่ยถ้าเราทำดีผมคิดว่า ทำดีและมีประสิทธิภาพผมคิดเราจะไปได้ไกลเลยเราจะนำหน้าคนอื่นเข้าไปในอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณอรินทร์ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสถานการณ์การค้าชายแดนที่บอกว่าจะต้องเร่งแก้ไขเนี่ย ตอนนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการอย่างไรบ้างเหรอคะ
เราเราเอาตัวอย่างง่ายๆนะเกี่ยวกับ
ค่ะ
รถขนส่งสินค้าจากประเทศไทยถ้าสมมติว่าไป มาเลเซีย รถขนส่งสินค้าของเราเนี่ยไปได้แค่ชายแดนมาเลเซีย แล้วก็ แล้วก็ต้องขนถ่ายสินค้าลงไปในรถ ของของ สัญชาติมาเล
ค่ะ
แล้วค่อยเข้าไปในประเทศเขาได้คือของพวกนี้ถ้าถ้าเวลาเราบอกว่า เปิดรั้วถึงกันโดยไม่ไม่มีรั้วเนี่ย ผมคิดว่ารถของเราน่าจะเข้าไปได้ในประเทศเขา ลงไปถึงสิงคโปร์ได้เลย จะได้ไม่เสียเวลาไม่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 เสีย ค่าใช้จ่ายมากแบบปัจจุบันนี้ คุณคิดดูนะว่ารถของมาเลรถส่งขนส่งสินค้าของมาเลเซียเนี่ยเขาสามารถที่จะผ่าน ชายแดนประเทศไทยเนี่ยเข้ามามาถึงคลองเตยยังได้เลย ถ้าของพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่
อืมค่ะ
มีปัญหามาช้านานแต่ว่ายังแก้ไม่สำเร็จสักที ของพวกนี้ต้องฝากทางภาครัฐช่วยช่วยช่วยดูเรื่องนี้อย่างจริงจังอันนี้ไม่ใช่เฉพาะชายแดนไทยมาเลเซียผมคิดว่าชายแดนไทย กัมพูชาก็มีปัญหาเรื่องเรื่องพวกนี้จะมีโควต้าหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ต้องแก้ต้องแก้ให้ เข้ากับ ความมุ่งมั่นของผู้นำที่จะต้องการให้เปิดเสรีทางการค้าการบริการ แล้วก็การลงทุนการเคลื่อนย้ายเงินทุนอะไรพวกนี้ คือถ้าเรา
อืมค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำให้สะดวกทุกอย่างจะไปได้ดีถ้ามันมีความไม่สะดวกติดขัดอยู่ตลอดเวลา มันจะไปไม่ได้ดีอันนี้เป็นผมคิดว่าอันนี้เราฟังง่ายๆคิดง่ายๆเป็นอย่างเงี้ย นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นี่คือมองว่าจะทำยังไงให้สถานการณ์ตรงนี้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นเหรอคะ
ทางภาครัฐก็ต้องช่วยไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยผมเชื่อภาคเอกชนก็มีหน้าที่แนะนำให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วยขจัดปัญหาเรื่องนี้ อีกอันที่สำคัญก็คือ เรื่อง ภาษีเป็นศูนย์เนี่ย
อืมค่ะ
ไอ้ภาษีเป็นศูนย์นี่ผมว่าก็ก็ฟังกันมาเยอะนะฮะแล้วก็เจอกันมาเยอะแต่ว่าไอ้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีที่ทำให้การค้าเนี่ยติดขัดการค้าขายสินค้าการบริการการเคลื่อนย้ายเงินทุนติดขัด พวก เอ็น ที บี เอ็น ที เอ็ม หรือเรียกว่า non-tariff measures non-tariff barriers พวกนี้
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจะต้องขจัดไม่ให้มันมีออกมาตลอดเวลา คุณคิดดูว่าภาษีเป็นศูนย์แต่มีมาตรการแบบนี้ออกมา ในแต่ละประเทศเนี่ยมันทำให้ ไอ้จุดมุ่งหมายที่เราต้องการให้ไปถึงความเจริญเติบโตในการ การค้าเสรีการบริการเสรีการลงทุนมันจะมันจะเป็นไปไม่ได้เพราะจะมีข้อติดขัดอยู่ตลอดเวลานี่ไม่ใช่พูดเฉพาะประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ประเทศอื่นในสมาชิกอาเซียนก็มีแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นอาเซียน ต้องมานั่ง ดูที่ว่า เอ็น ที เอ็ม เอ็น ที บี เนี่ยจะขจัดได้อย่างไรไม่ให้มันเกิดขึ้นมากกว่านี้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วมองว่าในอนาคตเองนะคะภายหลังจากที่ประชาคมอาเซียนมีการรวมตัวอย่างเป็นทางการแล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสถานการณ์เหล่านี้เองจะปรับตัวดีขึ้นบ้างไหมคะ
ผมว่าทุกอย่างมันก็ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะเวลานี้เนี่ยบางคนไม่สนใจแต่ว่าอีกอาทิตย์เดียว
ค่ะ
เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น แล้วทุกอย่างเนี่ยคนจะตื่นตัวมากขึ้นคนจะหาข้อมูลมากขึ้นทำอะไรที่ ให้เป็นตามกฎกติกามากขึ้นภาครัฐก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้กฎกติกาเนี่ยมันสอดคล้องกับ ของประเทศ ของของของสมาชิกในอาเซียนด้วย
ค่ะ
อีกอันที่ผมอยากจะ อยากให้ประเทศไทยเราทำแล้วก็ในอาเซียนทำก็คือเรื่อง e-commerce
ค่ะ
เรื่อง e-commerce นี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีช่องทางที่จะทำให้เราเจริญเติบโตมากขึ้นอีกเยอะเลยเวลานี้ในอาเซียนเนี่ย ใช้ e-commerce ในการค้าขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์เดียว และถ้าก็ตามสถิติเนี่ยประเทศที่ก็เจริญแล้วเนี่ยใช้ e-commerce ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ของพวกนี้ถ้าเราเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะพวก e-custom e-logistics e-payment เนี่ย ผมคิดว่าการค้า แล้วก็เศรษฐกิจนี้จะไปได้ไกลเลยถ้าเรื่องนี้เราทำกันอย่างจริงจังแต่ที่สำคัญก็คือ ต้องประเทศเราต้องมี ต้องมีอินเทอร์เน็ตต้องมี Wi-Fi ต้องของพวกนี้ต้องพร้อม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่อง
ค่ะ
digital economy ที่รัฐบาล ได้ ปูทางไว้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากและต้องทำอย่างจริงจังครับ
อืมได้ค่ะคุณอรินทร์คะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาพูดคุยกันใหม่นะคะ
ขอบคุณยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ไทยก็จะรวมตัวกับอีกประเทศในแถบอาเซียนอีก เก้า ประเทศนะคะ ที่จะรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ ในมุมมองของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองนะคะ ประเทศไทยเองก็ควรที่จะมีการเตรียมรับมือต่างๆ ทั้งเรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนอุปสรรคทางด้านการค้า รวมถึงการปรับตัวนะคะ ให้เข้าสู่สถานการณ์ของ อีคอมเมิร์ซ ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะคือ ASEAN UPDATE ที่เรานำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากันต่อกับคุณจิรติค่ะ